ทศชาติชาดก เรื่อง พระเวสสันดร ผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ตอนที่ หกสิบสี่ จากตอนที่แล้ว ชูชกได้ฟังคำขู่ของพรานเจตบุตร ก็ถึงกับตกใจกลัวอย่างยิ่ง จึงได้กล่าวโกหกไปว่า ท่านพรานเจตบุตร ข้าพเจ้าน่ะเป็นพราหมณ์ทูต เดินทางมาจากแคว้นสีพีเพื่อแจ้งให้ทราบว่า บัดนี้ชาวสีพีทั้งหลายเนี่ย ได้หายโกรธเคืองพระเวสสันดรแล้ว พระชนกชนนีเนี่ย จึงส่งข้ามาทูลอัญเชิญให้พระเวสสันดร เสด็จกลับกรุงเชตุดรดังเดิม ถ้าท่านรู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ที่ไหนเนี่ย ขอได้โปรดบอกแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อพรานเจตบุตรได้ฟัง ก็แสนจะปีติยินดียิ่งนัก จึงช่วยเหลือให้ชูชกลงจากต้นไม้ แล้วนำอาหารมาต้อนรับชูชกเป็นอย่างดี ชูชกจึงคิดวางแผนการล่วงหน้าต่อไปว่า หากสามารถขอพระโอรสกับพระธิดามาได้แล้ว ในตอนเดินทางกลับ เขาจะทำอย่างไรดี หากมีเส้นทางอื่น ที่ไม่ต้องเจอกับนายพรานเจตบุตร ย่อมจะดีเป็นแน่ เมื่อคิดได้เช่นนี้ เขาจึงหลอกถามพรานเจตบุตรว่า ที่ผ่านมาน่ะท่านคงเหน็ดเหนื่อยกับการทำหน้าที่อย่างแข็งขัน ดูแลตลอดเส้นทางของแนวป่าแถวนี้เลยสินะ แต่คิดคิดดูแล้วนี่ แนวป่าบริเวณนี้ออกจากกว้างขวาง ท่านยังสามารถดูแลทั่วถึงได้ แสดงว่าท่านก็มีความสามารถมิใช่น้อยเลยทีเดียว เมื่อพรานเจตบุตรได้ฟังลีลาคารมเด็ดของชูชกแล้ว ก็รู้สึกยินดี ในคำเยินยอจนหน้าบานเป็นจานเชิง จึงได้บอกกล่าวข้อมูลของตนให้ชูชกฟังอย่างเปิดเผยว่า ที่ข้าทำลงไปนั้นน่ะ ก็เพราะเป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาจากพระยาเจตราชทั้งหลาย ว่าให้คอยดูแลอารักขาพระเวสสันดรที่แนวป่าแห่งนี้ ซึ่งเป็นปากทางไปยังเขาวงกต ความจริงแล้วเนี่ย การดูแลเส้นทางตามแนวป่าแถวนี้น่ะ ก็ไม่ได้ยากลำบากอะไรเลย เพราะมีแนวป่าที่จะเป็นทางเข้าสู่เขาวงกต ได้เพียงสองด้านเท่านั้น คือแนวป่าด้านนี้ กับแนวป่าทางด้านโน้น ซึ่งแนวป่าด้านนี้นั้น แทบจะไม่มีใครเดินทางผ่านไปมาอยู่แล้ว จะมีก็เพียงชาวเมืองที่เข้ามาหาของป่าบ้างเป็นครั้งคราวเท่านั้น ดังนั้นตัวข้าเองเนี่ยกับบรรดาฝูงสุนัขที่ข้าเลี้ยงไว้ เพียงแค่คอยเฝ้าระวัง เฉพาะแนวป่าด้านนี้ก็เพียงพอแล้ว ยิ่งแนวป่าด้านโน้นน่ะยิ่งวางใจได้ ข้าไม่เคยเห็นใครใช้เป็นเส้นทางผ่านไปผ่านมาเลย แต่เพื่อความไม่ประมาทนี่ ข้าเองก็จะแวะเวียนไปตรวจตราดูบ้าง ทุกๆกึ่งเดือน นี่ข้าก็เพิ่งจะไปตรวจตราแนวป่าด้านโน้นมาเมื่อวานนี้เอง ชูชกได้ฟังข้อมูลดีๆเช่นนี้ เขาก็ฉีกยิ้มกว้างจนเห็นเขี้ยวที่งอกเหมือนเขี้ยวหมู พลางกล่าวเยินยอยิ่งขึ้นว่า ยอดเยี่ยมจริงๆท่านเนี่ย ช่างรอบรู้ สมเป็นพรานป่าผู้ชำนาญทางในป่าแห่งนี้เสียจริงๆทั้งยังมีความรอบคอบไม่ประมาท ในการตรวจตราเส้นทางต่างๆจนทั่วอีกด้วย ท่านน่ะคอยอารักขาพระเวสสันดร ยังแข็งขันเช่นนี้ เอาไว้ข้าพเจ้าได้พบกับพระเวสสันดรแล้วเนี่ย ข้าพเจ้าจะช่วยทูลให้พระองค์ ประทานรางวัลให้แก่ท่านอย่างงามเลยทีเดียว ไม่เป็นไรหรอกท่านพราหมณ์ พรานเจตบุตรกล่าวตอบปฏิเสธ ตามประสาชาวป่าชาวดอย แล้วกล่าวต่อไปอีกว่า ข้าน่ะ เป็นชาวป่าชาวดอย รางวัลทั้งหลายนั้น เหมาะสมกับคนอยู่ในเมือง ดังเช่นท่านพราหมณ์ทูตมากกว่า ข้าปรารถนาเพียงแค่ว่า เมื่อท่านไปถึงที่ประทับของพระเวสสันดรแล้วเนี่ย ขอได้โปรดนำเสด็จพระเวสสันดร พระมเหสี และพระโอรสธิดา กลับคืนสู่พระราชวังโดยเร็วด้วยเถอะ ชูชกได้ฟังเช่นนั้น ก็กล่าวรับปากอย่างคลุมเครือว่า ไม่ต้องห่วงหรอกท่านพรานเจตบุตร ท่านน่ะวางใจได้เลย ขอเพียงข้าพเจ้าได้พบพระเวสสันดรเท่านั้น เรื่องทุกอย่างก็จะเรียบร้อยในไม่ช้า พรานเจตบุตรได้ฟัง ก็ยิ่งมีอาการร่าเริงเบิกบาน จนไม่ทันได้สังเกตถ้อยคำ ที่ตอบแบบไม่ชัดเจนของชูชก ที่แฝงด้วยความแวววาวแห่งความปรารถนาลึกซึ้งซ่อนอยู่ว่า เรื่องทุกอย่างจะเรียบร้อยในไม่ช้า เขาเข้าใจไปเองว่า นี้ย่อมหมายถึงชูชกน่ะ จะนำพระเวสสันดร เสด็จกลับไปขึ้นครองราชย์ดังเดิมในไม่ช้า เขาหาได้ล่วงรู้ไม่ว่า ความเข้าใจของเขานั้นน่ะ แตกต่างกับเจตนาที่แท้จริงของชูชก ราวฟ้ากับดินเลยทีเดียว พรานเจตบุตร รอจนพราหมณ์เฒ่าชูชก บริโภคอาหารเสร็จเรียบร้อย ก็ได้พาพราหมณ์เฒ่าชูชก มาส่งยังที่ทางเดิน มอบกระบอกน้ำผึ้ง กับขาเนื้อย่างให้เป็นเสบียง แล้วบอกหนทางเดินไปสู่เขาวงกตอย่างละเอียดละออว่า ท่านพราหมณ์ทูต ที่ท่านเห็นอยู่เบื้องหน้าโน้น คือภูเขาศิลาชื่อว่าคันธมาศ พระเวสสันดรกับพระมเหสีเนี่ย พร้อมด้วยพระโอรสและพระธิดา ประทับอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงครองเพศนักบวชผู้ประเสริฐ เกล้าผมเป็นมวย สวมชฎาแบบฤาษีดาบส ทรงนุ่งห่มหนังเสือ บำเพ็ญกิจของนักบวช ดังที่พวกฤาษีดาบสทั้งหลายพึงกระทำ ท่านลองสังเกตให้ดี จะเห็นทิวไม้ผลขึ้นเขียวครึ้ม และทิวเขาเขียวสูงเสียดเมฆตรงนั้นน่ะ ทิวเขานั้นเต็มไปด้วยป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ทั้งไม้ตะแบก ไม้หูกวาง ไม้ตะเคียน ไม้รัง ไม้สะครอ และเถายางทราย ต้องลมจนไหวโอนเอ็น บนกิ่งไม้ก็มีทั้งฝูงนกโพระดก และฝูงนกดุเหว่า บินจากต้นไม้ต้นโน้นมายังต้นนี้ ส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว ฟังดูคล้ายเสียงทิพย์ หมู่ไม้มีใบและกิ่งก็เสียดสีกันไปมาตามแรงลม คล้ายเรียกหาคนที่กำลังจากไปให้หวนกลับ ต้อนรับคนที่กำลังมาถึงให้รื่นรม และรับขวัญคนที่มาพักอยู่ให้บันเทิงใจ ที่นั่นแหละ พระเวสสันดรกับพระมเหสี ประทับอยู่พร้อมพระโอรสและพระธิดา ฝ่ายพราหมณ์เฒ่าชูชก เมื่อได้ทราบสถานที่ประทับของพระเวสสันดรแล้ว ก็ยิ้มแย้มเบิกบาน ส่วนพรานเจตบุตรผู้หาเฉลียวใจไม่ว่า ตนน่ะกำลังชี้ทางให้โจรป่า พวกเราจะเห็นว่า พรานเจตบุตร เป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อหน้าที่เป็นอย่างดี แต่ทว่าเป็นคนซื่อ เชื่อคนง่ายจนเกินไป ไม่คิดพิจารณาให้ถ้วนที เมื่อได้ฟังคำโกหกของชูชกแล้วก็หลงเชื่อทันที ซึ่งเท่ากับว่า ได้เปิดช่องทางให้ชูชก ผ่านเข้าไปหาพระเวสสันดรได้อย่างสบาย ส่วนว่าเมื่อชูชกได้รู้เส้นทาง ที่จะไปขอพระโอรสและพระธิดาจากพระเวสสันดรแล้ว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป